รุ่นกันเลยแตกสดๆบ่ ฮึบโอ้โห เป็นหยังเลยพี่น้อง ป๊าดเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งกันจ้าๆเลย โอ้ เดี๋ยว มันนกเป็นไง โอ้ยแตกสดๆครับเบิ้งพี่น้อง ป๊า ดหลังนี่โอ้จังเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ
สวัสดีจ้า แม่นางฮอดจ้า
มื้อนี้ว่าสิพาพี่พี่น้องมา ดักตุ่มอีกเนาะหลังจากมื้อนั้นเฮาดักไว้ขามคืนนะครับวันนี้ เอ่อพวกปลาคอกั้งอ่ะมันตุยครับ <laughs> เฮาก็เลยว่าเฮาก็บอกพี่บอกน้องแล้วล่ะว่าสิมาดักยามมื้อเว้นเนาะพอดีมื้อนี้ หยุดงานครับพี่น้องบ่ได้ว่างเด้แต่ว่าเฮ็ดงานมาหลายมื้อแล้วมันเมื่อยเฮาก็เลยหยุดพักเนาะก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแบบยามมื้อเว้นเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เดินทางมากับ แม่น้องน็อตแล้วก็น้องไทเกอร์นี่จักไปทางใดบ่ ไทเกอร์
ไทเกอร์
โอ้ยบ่ได้สนหยังล่ะพี่น้องเนี่ยของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นห้ำครับ ห้ำอ่อนแล้วก็เอ่อหัวหารปลาดุกแล้วก็โครงไก่เนาะ
อะไร โอ้โห สามกษัตริย์
สามกษัตริย์บ่บ่แม่นสามกษัตริย์เด้สิมีอีกกษัตริย์หนึงอยู่เด้
ของหวานติ
ของหวาน มื้อนี้
ผลไม้
ถือว่า เออเป็น
เอา
เป็นการทดลองเนาะพี่น้องเนาะ
ใครบอกบ่าวดอน
บ่มีผู้ใดบอกคิดเอาเอง
คิดคนเอง
มื้อนั้นปลาขาว ปลาขาวมันเป็นปลาคล้ายๆปลาตะเพียนหน่อยพี่น้อง มันเป็นฝูงเป็นฝูงเลยบัดนี้มันบ่กินหัวอาหารแล้วมันก็บ่กินโครงไก่เนาะเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นปลากินพืชเขาก็เลยเอา
หือ แม่นบ่เนาะ
บักฮวง มาลองเบิ่ง
มะละกอสุก เอา
ของมันลองได้เนาะพี่น้องเนาะ
กินข้าวแล้วก็กินหวาน
เอาถึงอาหารข้าวหวานเลยมื้อนี้ เอา
นั่นเห็นไหมล่ะ
<laughs> กิ่งข่อยลอยลงไปจังซั่นล่ะ
มันสุกเนาะ
บักฮวง มันสุกคักโพดเนาะ สอบทดสอบอ่ะหลังแรกสิดักอยู่นี่เลยพี่น้อง แล้วก็สิดักไปน้ำคลอง ไอ้แถวๆไม้เก่าเฮาล่ะครับ
อุ้ยอุ้ยระวังดิ
เมือนเมือนเมือน ดักลึกแน่ครับมื้อนี้เพราะว่าเฮาสิได้มาเก็บ บ่ดักบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะดักบ่กี่ ไม่กี่ชั่วโมง กะสิ เก็บกู้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเฮาดัก ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะหลังต่อไป วังเก่าวังเก่าครับ ดักมันวังเก่านี่ละเฮา เอาน้ำคือขุ่นถึงมัน อาจจะเป็นพวก สัตว์ป่า ลงมากินนะ เป็นนกเป็นหยังนะครับ หมอกเก่าเลยเด้นี่พี่น้อง เอาบักฮุงร้อย <laughs> อ้าวพอเนี่ยเดี๋ยวว่าสิว่าเออเนาะหาบักฮุงไปดักกันคือบ่าวดอนกันนะบ่ว่าเลยเอาเข้าดีอ่ะ
ปลากินพืชสิ ปลากินพืช
ของมันร้องได้ นี่มันป่ามันลอยเต็มเลยเลยครับ กล่องอาจจะบ่เห็นเนาะ โอ้ยบ่ได้เอาขากล่องมา จุ่มน้ำให้เบิ่งเลย อ่านเต็มเลย แต่มันบ่เข้ามื้อนั้น อ่ะครับหลังสุดท้ายท้ายพี่น้องเบิ้งหมองนี้เนาะ ก็ถารุ่นกันอีกเทื่อนึงตอน มาหยามมาเจ็บเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นจังได ระวังหลายๆพลังบวกของเฮา ฮะ คือว่า มา มาแก้มือเนาะพี่น้อง โอเค ไปเจ๊ ไปไปดู ไปครับได้เวลาเก็บ ตุ่มเขาแล้วเนาะ มาผู้เดียวครับตอนเก็บแม่น้องนัดบ่ได้มาน้ำครับ <laughs> มาเก็บหลังที่ ดักไว้ไกลที่สุดเนาะ <laughs> ก่อนเขาเลย น้องนี่มันเป็นไอ้เนี่ยครับน้ำมันขาดวังเลยมันอยู่สูงกว่าเขาเนี่ย น้ำ เดี๋ยวเป็นวังเดียวนะครับเขาก็บ่มั่นใจดอกว่าป่ามันจะลงไปจากวังนี่ไปเนาะก็เลยดักทิ้งไว้ซื่อหลังหนึ่ง หม่องย้อนตุ่มกับบ่ดี <laughs> ตุ่มเอียงแรงแงอยู่นี่ ครับหลุนหลังแรกกันเบิ้งหลุนหลังแรกกันเบิ้งเป็นได อู้ มีหยังบ่นี่โอ้ ที่หูเห็นบักกอแล้วครับร้อยแล้ว <laughs> หูเขาอยู่ครับปลาขาว มีบ่กี่ตัวหรอกครับเนี่ยโดดดงๆอยู่เนี่ย อ่ะครับเขาไปเทบ้านครับเขาบ่ได้เอาไอ้กระติกมาดอก ไปครับไปกู้หลังต่อไปกัน นี่ครับหลังหนึ่งนี่ก็วังน้อยๆนี่ มีปลาอีกบ่นี่ สู่ไม้เก่าเขาได้บ่พี่น้อง นอกนั้นก็ส่วนหลายก็สิดักซ้ำวังเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะดักซ้ำหมองไม้แค่บ่กี่หลังดอก ลื่นกันเพิ่งมีหยังบ่นี่ โอ้เป็นปลาขาวครับ อ่ะพอได้กินอยู่ครับ ก็ดักไว้อยู่ประมาณสองชั่วโมงเนาะพี่น้อง บ่โดนครับ อู้ อู้หลังนี่แล่นนั่น อ้อมมันนี่เขาเต็มเลยเนี่ยพี่น้อง เฮ้ยมันอู้อยู่ในนี่ก็หลายครับ อู้หมองนี้หมองนี้เป็นหมองเก่าเลยดินี่ ปลาซิวครับปลาซิว โอ้กันดักย้ำหมู่เวียนปลา ปลาซิวนี่มันที่เขาดีเนาะครับเนาะเนาะ เนาะเป็นไง โอ้ยแตกสดๆครับเบิ้งพี่น้อง ปาดหลังนี่ โอ้จังเลยครับ โอ้โหหลังเดียว ถึกคักที่ดีพี่น้องหลังนี่ ไปไปไปเป็นรุ่นหลังต่อไปครับ น่าจะเป็นปลาซิวข้าว <laughs> จักที่เขามากินอหย่างเด้อ มันดักหลายอย่างหลายอ่ะอู้หลังนี่ก็น่าจะมีรุ่นครับ อู้แต่ว่าขี่เสเวอร์นี่แล้วพี่น้อง รุ่นกันเบิ้งหลังนี่เป็นไหน นั่นน่ะอู้ถืออยู่ครับถืออยู่แต่ว่าบ่บ่ทอหลังหันเนาะ เอาบักฮุงออก <laughs> ครับตัวงามเลยปลาซิว พุ่นครับหลังต่อไป มือนั่นก็ถือคักเด้อหลังนี่พี่น้องโอ้เดี๋ยวเบาหายางหมองน้ำตื้นๆกันเนาะน้ำที่เขาบุด คือ อู้แหนมเห็นอยู่ในนี่เต็มกันครับ เดี๋ยวเบาปัดอันนี้ออกกันเด้ออย่าเบาเบาไปได้ลีลาเด้อครับ รุ่นกันเลยแตกสดๆบ่ ฮึบโอ้โห เป็นหยังเลยพี่น้อง ป๊าดเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งกันจ๋าๆเลย โอ้ สุดยอดสุดยอด อื้อหือครับ เบิ้งพี่น้องเครื่องโลหลังนี่ อู้ถือคักอู้น้ำติดตากล้อง สุดยอดสุดยอด ไปครับไปลุ้นกันอีก วังนี้ดักไว้สามหลังครับ ลุ้นหลังนี้เบิ้งเป็นไงแตกสวดบ่ ว้าว เอาอีกแล้วพี่น้อง อู้ปลาซิวปลาซิวเข่ามั้ง นี่จะตัวใหญ่เลยครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อู้แต่ละหลัง ยอดครับ เป่าเก็บเป่ากลับบ้านเพราะมันติดตายก่อน หลังที่สองของวังนี้เนาะวังหันดักไว้นั่นครับ แล้วก็สียังมีอีกหลังหนึ่งอยู่มุมปุ่นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามา เบิ่งหลังนี้ก่อน เออบัดใดขันอยากได้ปลาต้องดักเขาต้องดักยำเวียนแต่ว่าวันนั้นเขาดักขามคืมขนาดถึกนะ สงสัยมันสิมักบักฮุงแล้ว ฮึบโอ้หลังนี้บ่ค่อยถึกบ่ค่อยถึก แต่ก็พอมีโตเนาะ เดี๋ยวไปกู้หลังพุ่นกันครับ วางไว้นี่ละ อู้ใบไม้ <laughs> หลายคัก หนานี่เนาะพี่น้องใบไม้มันจะโลนเบิดแล้วครับกำลังสิแทงยอดไหม แทงยอดพร้อมผักหวานล่ะ ดึงออกมานี่ก่อน อู้บ่ถึก เอาวางนี่ถึกหลังเดียวอ่ะ เออ เอาครับเก็บครับ ได้หลังนี่ <laughs> ที่จังทรงสีเงียบเงียบ นี่บ่ มะละกอทำงานหรือไม่ อู้แตกสวดๆขอทายครับเออหลังนี้เป็นปลาขาวครับว่าแม่นปลาซิว นะ ยอดพี่พี่น้อง อ้าวขอท้าแล้วขอท้าแล้ว หลังนี่เบิ้ง ปลายังเลียนอยู่เลยนี่ โอ้มันบ่เข่าครับ เพราะว่าแนมมาจังสี่นี่มันบ่มีหยังเลียนอยู่ในอัน มุงเขาเลยนี่ ปลากั้งบ่ถือครับ บัดดักขามขึ้นถือปลากั้งเนาะ โอ้โห ถือบ่กี่ตัวเอง <laughs> หลังนี้รับไปสองหลัง หลังเก่าห้อ อู้เอาจังใดล่ะพี่น้อง คือมันเลิกเถอะล่ะ สงสัยสิได้ง่ายหมายแล้วครับเพราะว่าหมายนี่มันดักสองเที่ยวแล้ว เอ้า ถือ ถืออีปูสองตัว หลังนี้มาทึก โอ้หลังหนึ่งญี่ปุ่นเอาไปเบื้องหลังปุ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บบักหุ่งออกก่อน เอ้า แล้วกอดิบเอ้ยแล้วกอสุก นาสิเมดโตเนาะพี่น้องป่า โอ้ หลังนี้ถืออยู่ครับหลังนี้ถืออยู่ ปลาซิวปลาขาวครับ อ่าพอได้ครับพอได้ เอาครับหลังสุดท้ายของหมายนี่เนาะเราก็สิยังอยู่ไอ้ที่เขาจอด เปิดคลิปอะครับ หลังนั้นที่แรกว่าสิดักไว้หลังเดียวบัดนี้เขาเลยดักไว้สองเลย ดุดหลังนี่เบิ่ง ดักไว้หมองเก่าของมือนั่นเลยครับ มีตัวหรือไม่ โอ้ยบ่ค่อยถือครับพี่น้องอ่ะพอได้ สิบตัวได้อยู่แล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวอยู่นี่สองหลัง <laughs> บ่ได้เอากล่องลงมาน้ำดอกพี่น้องพายมุมไก่เลยเนาะ เบื้องหลังนี่ก่อน นี่หยังเขาบ่ โอ้ โอ้โหไม่มีอะไรในกอไผ่โอ้ยมีปู มีปูกับ ปลาซิว ผมว่าสิบตัว หลังนี้ ปึ๊บไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้อง หลังนี้เป็นยังไงปึ๊บ โอ้มันเลือกครับ หวังเลือก ครับเนี่ยพญานาคถือไปสิ มันไปเลือกแค่ ฮู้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  ถึงปลากั้งครับ ปลาคอกั้งหนึ่งตัว กับปลาซิว อ้ามโอ้เขาทาอยู่หลังนี่พี่น้อง เดี๋ยวเอาบักหัวก่อนครับมันติดไอ้นี่ ว่าน่าจะมีผลครับไอ้มะละกอห่อ เพราะว่า <laughs> ปลาขาวมันยังลอยเป็นฝูงอยู่ไหมพี่น้อง ว่าเขาคือเอา นะแดงว่ามันก็เขาย่อนห้ำย่อนโค้งไก่นี่แหละเนาะนี่สองลังนี่เอาครับตั้งแต่เราไปสรุปผลงาน อยู่บ้านเนาะพี่น้อง มาครับ <laughs> สรุปผลงานกันเนาะกะเพื่อละเพื่อเทเบิงเทเบิดแล้วในซ้ำนี่แหละมันเข่าดีอยู่สองสามหลังครับตรงนั้นไม่ค่อยเข่าเนาะ เป็นปลาซิวเด้อพี่น้อง ปลาขาว บ่เข่าดอก เนี่ยบอกฮู้แสดงว่าไม่ได้ผลครับ <laughs> นี่เบื้องหลังนี่โอ้ มันครึ่งโลหรือมั้งนี่ ว้าวพี่น้อง ตัวงามงามปลาซิว ปลาซิวข้าวว่าคนอื่น โอ้นี่ก็ เรียกเวลาย้อนอยู่ดอก หลายๆเตียบพี่น้อง เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายนะฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละครับจึงได้กับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามผมพรไว้คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ